สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou จากเรื่องอัคคีพิฆาตสวรรค์
บนทางเดินของจัตุรัสเหล่าคนกลุ่มหนึ่งเดินมาด้วยท่าทีที่สง่า เด็กรุ่นเยาว์หลายสิบคนเดินตามนายน้อยที่ดึงดูดความสนใจทั้งหมดก่อนที่เขาจะเข้าใกล้จัตุรัสผู้คนมากมายนับไม่ถ้วนทักทายเขาจากที่ไกล อรุณสวัสดิ์นายน้อย อรุณสวัสดิ์นายน้อยเฮิ่นซุย เมื่อเจียงเฮิ่นซุยเดินไปเขาก็พยักหน้าด้วยรอยยิ้มให้แก่คนที่ทักทายเขา แต่ในไม่ช้ารอยยิ้มของเขาก็แข็งทื่อและพวกตระกูลเจียงที่เดินตามอยู่ข้างหลังก็หยุดตามเขาเช่นกัน ทุกคนมองไปที่ชายหนุ่มผิวคล้ำที่ดูอ่อนแอ ซึ่งยืนอยู่บนเวที หนึ่งในนั้นกล่าวว่านั่นมันคือเจียงอี้เขา ทำไมเขาถึงอยู่บนลานประลอง เจียงเฮิ่นซุยเจียงกู้ซุยและเจียงหยูหลังพร้อมกับคนอื่นๆในตระกูลเจียงตอบโต้อย่างรวดเร็ว ดวงตาของเจียงเฮิ่นซุยมีความคิดสับสนไปมาและเขาถอนหายใจ เป็นเพราะเจียงอี้ก็คือหมาป่าเดียวดาย อะไรนะเหล่าคนในตระกูลเจียงส่วนใหญ่เบิกตากว้างอย่างสมบูรณ์ พวกเขามองที่เจียงอี้ราวกับว่าเขาเป็นคนแปลกหน้า คิดว่าเขายังเป็นคนโง่เขลาที่มีคนผนึกตานเทียนของเขา ในเวลาเพียง6 เดือนเขาก็มีสถานะสูงเช่นนี้ ความก้าวหน้าของเขาเร็วมากอย่างไม่น่าเชื่อ เขาเป็นคนที่เอาชนะหลิวเหอได้เมื่อวานนี้ในอีกด้านหนึ่งจีทิงยี่เดินไปพร้อมกับกลุ่มคนของตระกูลจีเช่นกัน นางจ้องมองไปที่ใบหน้าของเจียงอี้ นางรู้สึกถึงอารมณ์บางอย่างที่น่าตื่นเต้น มาตรฐานของนางสูงขึ้นเสมอในเมืองเทียนอี้อันยิ่งใหญ่นี้บุรุษน้อยคนนักที่ได้รับความสนใจจากนาง แต่ตอนนี้เจียงอี้นั้นยังมีคุณสมบัติไม่เพียงพอ หมาป่าเดียวดายนี้ดูค่อนข้างสุภาพ แม้ว่าเขาจะไม่ได้ดูฉลาดเหมือนเจียงเฮิ่นซุย หมาเฮยฉีและหลิวเหอแต่หน้าตาของเขาก็เริ่มที่จะเติบโตขึ้นในใจข้า อี้หลิงเสวียยืนอยู่ท่ามกลางฝูงชนและมองดูเจียงอี้ผู้ยืนอยู่บนลานประลอง ในขณะที่หัวใจของนางรู้สึกราวกับว่านางเคาะขวดความรู้สึกที่ครอบงำนางอยู่ด้วยความรู้สึกที่แตกต่างไม่กี่เดือนก่อนหน้านั้นนางเป็นคนแรกที่สังเกตเห็นเอกลักษณ์ของเจียงอี้ แต่นางไม่คิดว่าเขาเหมาะกับนางเนื่องจากสถานะของนางแต่ตอนนี้ดูเหมือนว่านางเองต่างหากเป็นคนที่ไม่เหมาะกับสถานะของเจียงอี้ ท่านเจ้าเมืองอยู่ที่นี่แล้ว ได้เวลาเริ่มการประลอง เสียงกระหน่ำโห่ร้องออกมาเมื่อจีเทียน ตัวแทนทั้งสามของสำนักจิตอสูร เจ้าหน้าที่ของกองทัพทหารตะวันตกมาถึงและตามมาพร้อมกับหัวหน้าตระกูลและผู้อาวุโสของห้าตระกูลใหญ่เมื่อเจียงหยุนซานและคนของเขามองดูที่เวทีประลองการแสดงออกของพวกเขาเปลี่ยนไปเล็กน้อยเจียงอี้เปิดเผยตัวเองอย่างโจ่งแจ้งราวกับว่าเขาพยายามที่จะตบหน้าพวกเขาอย่างเงียบๆให้การแข่งขันเริ่มขึ้นได้เสียงนั้นดังก้องกังวานผู้ชมหลายหมื่นคนตื่นเต้นการแข่งขันในวันนี้มีค่าควรให้ดูอย่างแน่นอนเนื่องจากหลายๆตระกูลได้จัดเตรียมเรื่องลับๆวันนี้ผู้ท้าทายทั้ง5คนนี้จะมีช่วงเวลาที่ยากลำบากในการชนะการแข่งขันทั้ง10ครั้งเมื่อจบประโยคของเสียงนั้นผู้เข้าร่วมคนหนึ่งกระโดดขึ้นไปบนลานประลองทันทีทุกคนมองไปและแสดงสีหน้าอย่างที่คิดไว้ผู้ที่อยู่บนลานประลองเป็นจอมยุทธที่อยู่ขั้นที่6ของขอบเขตชูติ่งและเขาค่อนข้างโด่งดังในเมืองเทียนอี้เขาเป็นลูกหลานของตระกูลหม่าและตอนนี้เขาอยู่บนเวทีประลองของเจียงอี้เห็นได้ชัดว่าตระกูลหม่ากำลังเตรียมที่จะบเด็กขยี้เจียงอี้ฮ่าฮ่าเจียงอี้หัวเราะขณะที่วางหน้าอย่างสงบเขารู้ว่าถ้าตระกูลเจียงไม่ทำอะไรสักอย่างตระกูลหมาก็จะทำอยู่ดีตราบใดที่เขายืนอยู่บนลานประลองนานเท่าไหร่ใบหน้าของหัวหน้าตระกูลเจียงและหัวหน้าตระกูลหมาก็จะแสดงถึงความเจ็บปวดมากขึ้นเท่านั้นเมื่อตระกูลหมาขึ้นมาบนลานประลองเขาก็ไม่ได้พูดคำซ้ำซ้อนใดๆและพุ่งเข้าหาเจียงอี้ด้วยดวงตาที่ดุร้ายแทนแก่นแท้พลังสีดำเจียงอี้ส่งแก่นแท้พลังสีดำไปที่ดวงตาของเขาทันทีขั้นที่6ของขอบเขตชูติ่งไม่สามารถกดดันเขาได้แต่เขายังคงระมัดระวังเพื่อให้เขาสามารถอยู่รอดได้นานขึ้นต่างจากหลิวเหอผู้ที่ไม่สนใจเวลาที่สำคัญให้ข้าได้ประลองกับนายน้อยเฮ่อในอีกด้านหนึ่งนายน้อยตระกูลหลิวขึ้นไปบนลานประลองและเป้าหมายของเขาคือเด็กหนุ่มที่สวมเสื้อคลุมน้ำเงินเฮ่อเตาเมื่อหลิวเหอพ่ายแพ้ไปเมื่อวานนี้มันสร้างความอับอายให้กับใบหน้าของตระกูลหลิวเป็นอย่างมากและเห็นได้ชัดว่าตระกูลหลิวพร้อมที่จะทำลายเฮ่อเตาเพื่อฟื้นขวัญกำลังใจของพวกเขาคุณหนูหลิงช่วยชี้แนะข้าด้วยอี้หลิงเสวียบินขึ้นไปบนลานประลองและคิดตามหาหลิงเชี่ยนเชี่ยนนักสู้ที่แข็งแกร่งที่สุดของตระกูลอี้ในตอนนี้คืออี้หลงยี่และยังยากที่เขาจะคว้า1ใน5ตำแหน่งลูกศิษย์ด้วยความแข็งแกร่งในปัจจุบันของเขา แต่ทว่าเหล่าตระกูลเล็กๆที่อยู่ในเมืองเทียนอี้ได้ตัดสินใจที่จะสร้างพันธมิตรสำหรับการโค่นล้มผู้ท้าชิงทั้งห้าหากพวกเขาทำสำเร็จทั้งห้าคนจะสูญเสียคุณสมบัติในการเข้าร่วมสำนักจิตอสูรและทายาทอื่นของตระกูลต่างๆจะมีโอกาสสูงขึ้น ทายาทคนอื่นๆของสองตระกูลใหญ่เล็งไปที่เจียงเฮิ่นซุยและจีทิงยี่ดูเหมือนว่าพวกเขาทั้งสองจะมีตำแหน่งที่ปลอดภัย แต่ใครจะรู้ผลลัพธ์และยังไม่ได้ลองอะไรเลย จะเกิดอะไรขึ้นหากพวกเขาเผลอและพ่ายแพ้ นัดแรกของวันนี้เต็มไปด้วยความตื่นเต้น แม้แต่ผู้ชมและผู้คนบนอัฒจันทร์ก็มีความคาดหวังสูง อุบัติเหตุบางอย่างเกิดขึ้นในวันนี้ แน่นอนว่าผู้ชมส่วนใหญ่ใช้สายตาของพวกเขาจ้องมองคู่ของเจียงอี้และเฮ่อเตาผู้ชมคิดว่าพวกเขาทั้งสองจะเผชิญกับการต่อต้านและสิ่งกีดขวางอย่างไร ลงไป เจียงอี้หลบการโจมตีของตระกูลหมาได้อย่างง่ายดาย จากนั้นเขาก็ตอบโต้ด้วยฝ่ามือและพุ่งเป้าไปที่หน้าอกของคู่ต่อสู้ด้วยวิสัยทัศน์ที่เฉียบแหลมและความเร็วในการตอบสนอง เขาไม่จำเป็นต้องใช้พลังสำคัญสีดำเพื่อเอาชนะคู่ต่อสู้ของเขาที่อยู่ขั้นที่ 6 ของขอบเขตชูติ่งเลย ด้วยมุมที่มีเล่ห์เหลี่ยมในการโจมตีคู่ต่อสู้ของเขาต้องเลือกระหว่างการถอยออกจากลานประลองหรือการยืนต้านฝ่ามือของเขา หากเป็นคนอื่นพวกเขาจะเลือกที่จะหนีอย่างแน่นอนหลังจากได้เห็นพลังแห่งความแข็งแกร่งของเจียงอี้เพราะการรับฝ่ามือเพียงครั้งเดียวอาจทำให้บาดเจ็บสาหัสหรือเสียชีวิตได้เลย แต่เจียงอี้ก็ต้องประหลาดใจจอมยุทธของตระกูลมากลับไม่ถอย เขาหยิบดาบสั้นออกจากแขนเสื้อของเขาแล้วแทงไปที่ไหล่ซ้ายของเจียงอี้แทนในช่วงสำคัญเช่นนี้เจียงอี้ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงท่าทีของเขาได้อีก เขาทำได้เพียงหลบไปด้านข้างและตีฝ่ามือของเขาใส่คู่ต่อสู้ของเขาได้เท่านั้น ตระกูลหมาปลิวลงจากเวทีไปทันที เลือดก็ไหลออกมาบนไหล่ซ้ายของเจียงอี้ และเลือดก็พุ่งไปทั่วอย่างรุนแรง เขารีบดึงและกินเม็ดยาวิญญาณที่ฟื้นตัวไว จากนั้นเขาก็ไหลเวียนพลังเพื่อดูดซับเม็ดยาชั่วขณะหนึ่งและสามารถหยุดเลือดได้เมื่อเจียงอี้เปิดดวงตาของเขา เขาก็จอมยุทธอีกคนหนึ่งซึ่งอยู่ขั้นที่ 6 ของขอบเขตชูติ่งกระโดดขึ้นมาบนเวทีประลองเช่นกัน เขาเข้าใจได้ทันทีมันเป็นการต่อสู้ที่ถูกวางแผนไว้แล้วดูเหมือนว่าตระกูลหมามาพร้อมกับแผนการที่ดี พวกเขาเตรียมส่งกองทัพของพวกเขาไปต่อสู้กับเจียงอี้อย่างต่อเนื่องการแข่งขันแบบนัดเดียวตกรอบนั้นไม่อนุญาตให้มีการฆ่าและไม่ว่าการบาดเจ็บของเจียงอี้จะรุนแรงแค่ไหนพวกเขาก็จะไม่เสียหายใดๆพวกเขาจะทำให้เม็ดยาสำหรับการฟื้นฟูของตระกูลแทบจะหมดลงไป แต่ในทางกลับกันพวกเขาจะเสี่ยงทุกอย่างที่จะทำร้ายเจียงอี้และทำให้แก่นแท้พลังของเขาหมดลงเมื่อเจียงอี้ได้รับบาดเจ็บและบอบช้ำมาเฮยฉีก็จะขึ้นมาเป็นคนสุดท้ายกลอุบายนี้เรียบง่ายแต่มีประสิทธิภาพและเป็นแผนที่ซื่อตรงที่จะไม่มีการคัดค้านใดๆท้ายที่สุดแล้วการแข่งขันแบบนัดเดียวตกรอบนี้ก็จะต้องดำเนินการในวิธีเดียวกันมันเป็นส่วนที่ยากที่สุดของการแข่งขันแบบนัดเดียวตกรอบเล่นอย่างโหดเหี้ยมงั้นหรือเอาละมาดูกันว่าใครจะทำได้ดีกว่ากันเมื่อเห็นว่าคู่ต่อสู้ของเขาวิ่งเข้าใส่เขาเหมือนสัตว์ป่าดุร้ายเจียงอี้ก็แสดงออกถึงความร้ายกาจเช่นกันเขายืนนิ่งอยู่กับที่และรอให้กำปั้นคู่ต่อสู้ชนเข้ามาจากนั้นเขาใช้แก่นแท้พลังสีดำเพื่อเสริมกำปั้นของเขา เขาตัดสินใจที่จะปะทะกันไปเลยเมื่อแก่นแท้พลังของพวกเขาปะทะกันเจียงอี้ก็ถูกบังคับให้ถอยกลับไป3ก้าวในขณะที่คู่ต่อสู้ของเขาถอยออกไปหลายสิบก้าวเสื้อคลุมของคู่ต่อสู้ของเขาทางขวามือขาดเป็นชิ้นๆและมือก็เปรอะเปื้อนไปด้วยเลือดสดเห็นได้ชัดว่ามือของเขาได้รับบาดเจ็บจากการปะทะร่างกายของเจียงอี้พุ่งขึ้นไปเรื่อยๆหมัดของเขากลายเป็น6หมัดและกักขังศัตรูของเขาอย่างที่คาดไว้ฝ่ายตรงข้ามของเขาไม่ได้หลบใดๆเขาไม่พยายามหนีคู่ต่อสู้ของเขาดึงดาบสั้นออกมาและสวนด้วยความดุร้ายแผนการของเขาชัดเจนคือการทำให้เจียงอี้อ่อนแอลงแม้ว่าเขาจะต้องเสี่ยงต่อการบาดเจ็บมากมายเท่าไหร่ก็ตามเสียงของโลหะดังก้องดาบสั้นของตระกูลมาถูกตัดขาดโดยแสงสว่างระเรื่อทันใดนั้นมันก็แยกออกเป็นสองส่วนตามมาด้วยการชกของเจียงอี้ที่โหดเหี้ยมตรงไปที่หัวของคู่ต่อสู้ของเขาและในเวลาเดียวกันก็ปล่อยลูกเตะที่ไวราวสายฟ้าและส่งคู่ต่อสู้ของเขาออกไป ตระกูลมาตะโกนอย่างทนทุกข์ในขณะที่เขาถอยหลังไปชนเข้ากับฝูงชนที่อยู่ใต้ลานประลอง กำปั้นและลูกเตะของเจียงอี้นั้นเต็มไปด้วยความแข็งแกร่งซึ่งทำให้หัวของคนตระกูลมาเลือดตกยางออกตกและขาของเขาได้รับบาดเจ็บดาบสั้นสีนวลนี้เป็นอาวุธระดับสมบัติมันสามารถตัดโลหะได้ง่ายๆเหมือนตัดทรายเจียงอี้จ้องมองอย่างไม่แยแสไปที่ด้านล่างในขณะที่ลูบดาบสั้นในมือของเขา คนในตระกูลหมาที่อยู่ใกล้ๆเกือบจะอาเจียนเป็นเลือดออกมาด้วยความระสับระส่ายหมาอีเจ้าขึ้นไปหมาเฮยฉีได้เตรียมการสำหรับคนตระกูลหมาที่ได้รับบาดเจ็บเพื่อนำพวกเขากลับมาพักฟื้นด้วยท่าทางที่มืดมนเขาจึงออกคำสั่งให้กับทุกคนในตระกูลเช่นกัน ทุกวันนี้ตระกูลหมามุ่งมั่นที่จะกำจัดเจียงอี้มาก ไม่ว่าจะราคาเท่าใดก็ตาม แม้ว่าพวกเขาจะมีความเสี่ยงต่อการบาดเจ็บของนักสู้ที่แข็งแกร่งในรุ่นเยาว์ของตระกูลหมาก็ตาม พวกเขาจะต้องทำให้เจียงอี้ตกลงมาให้ได้ คนอีกคนของตระกูลหมาก็ขึ้นไปบนลานประลองเห็นได้ชัดว่าแม้แต่การสร้างอุปสรรคของตระกูลหมานั้นตั้งเป้าไปที่เจียงอี้ แต่ถ้าหมาเฮยฉีต้องการคว้า1 ใน 5ของตำแหน่งสู่สำนักจิตอสูร มันเป็นเรื่องปกติที่เขาจะไปที่ลานของเจียงอี้ เมื่อการต่อสู้ดำเนินต่อไปแผนการของตระกูลหมาก็ชัดเจน พวกเขาส่งพวกพ้องของพวกเขาไปบนลานประลองอย่างต่อเนื่องและถึงแม้เจียงอี้จะชนะ แต่ร่างกายของเขาก็ถูกทิ้งแผลไว้4 แผลแล้วตระกูลหมาไม่กลัวที่จะได้รับบาดเจ็บสาหัสและทุกคนพร้อมทิ้งบาดแผลไว้กับเจียงอี้ เจียงอี้โกรธมากในตอนนี้เขาส่งตระกูลหมาทั้งหมดออกจากเวทีด้วยอาการบาดเจ็บสาหัสแม้ว่าเขาจะโกรธมากแต่เขาก็ยังไม่กล้าฆ่าใครเขารู้ว่าถ้าหากเขาฆ่าใครลงไปเขาจะถูกตัดสิทธิ์ทันทีนี่เป็นเหตุผลอย่างแม่นยำว่าทำไมตระกูลหมาจึงประพฤติตนเป็นที่น่ารังเกียจเช่นนี้ คู่ที่7จอมยุทธอีกคนหนึ่งในขั้นที่6ของขอบเขตชูติ่งปรากฏตัวขึ้นดูเหมือนว่าตระกูลหมาเตรียมพร้อมที่จะส่งนักสู้หัวโจกทั้งหมดของพวกเขาขึ้นมาบนเวทีในวันนี้เพื่อกำจัดเจียงอี้ เขาเหลือแก่นแท้พลังสีดำเพียง4 เส้น เจียงอี้บาดเจ็บ5 ส่วนทั่วร่างกายของเขาแก่นแท้พลังและความแข็งแกร่งของเขาเกือบจะหมดลง เมื่อเห็นหมาเฮยฉีที่ไม่สามารถหุบยิ้มได้ ใจของเจียงอี้ก็ดิ่งลงอย่างสมบูรณ์ เจ้าเป็นคนที่บังคับให้ข้าต้องทำเช่นนี้เจียงอี้ส่งเสียงคำรามและเหวี่ยงตัวเองโดยใช้ขาของเขา ร่างกายของเขาเหมือนมังกรที่มีความรุนแรงพุ่งชนไปที่ตระกูลหมาเขาหยุดใช้ทักษะการต่อสู้ทั้งหมดกับดาบสั้นสีนวลของเขาและทำเพียงแค่แทงไปที่คู่ต่อสู้ของเขา มันเป็นเพียงนัดที่7และถ้าเขาทำเช่นนี้ต่อไปเจียงอี้จะแพ้ในเวลาไม่นานเมื่อเขาแพ้โถงวรยุทธ์จะไม่ยกย่องเขาอีกต่อไป เขาจะถูกลอบสังหารโดยตระกูลเจียงหรือตระกูลหมา เมื่อเป็นเช่นนี้ยังมีอะไรที่ต้องคิดอีกเขาไม่ได้กังวลเกี่ยวกับการชนะหรือแพ้และเพียงแค่อยากสนุกในตอนนี้ ดีเมื่อเห็นสถานะของเจียงอี้จอมยุทธของตระกูลหมาก็ไม่ได้แสดงร่องรอยของความกลัวใดๆแทนที่จะถอยกลับเขากลับก้าวเข้าหาเจียงอี้และเพิกเฉยต่อดาบสั้นที่กำลังจะแทงหน้าอกซ้ายของเขา เขาหยิบดาบสั้นที่แขนออกมาด้วยความเร็วสูงและเฉือนแขนขวาของเจียงอี้อย่างโหดเหี้ยม เจ้าต้องการที่จะทำลายแขนของข้า ได้ เช่นนั้นข้าก็จะทำลายเจ้าบ้าง เจียงอี้ตกอยู่ในความเดือดดาลขณะที่เขาบิดไหล่ขวาอย่างแรงแม้จะมีดาบสั้นแทงเข้าที่ไหล่ขวาของเขา เขาก็เลื่อนดาบสั้นลงและแทงเข้าไปในท้องของคู่ต่อสู้บ้างกระดูกไหล่ขวาของเจียงอี้สองท่อนถูกทำลายโดยฝ่ายตรงข้ามและถูกปิดใช้งานชั่วคราวแต่ตันเทียนของคนตระกูลหมาก็ระเบิดเหมือนลูกบอลยางท้องของเขาหดตัวลงในขณะที่ตันเทียนของเขาถูกทำลายโดยเจียงอี้ตลอดไป การต่อสู้เริ่มร้อนแรงขึ้นแล้ว
ขอบคุณที่เข้ามารับชม อย่าลืมติดตามชมในตอนหน้านะคะ